และอีกความหวังที่เริ่มฟื้นตัวจากโควิด สิบเก้า ก็คือการค้าขายแล้วก็การขนส่งสินค้าข้ามแดน โดยเฉพาะในเส้นทางรถไฟที่เชื่อมระหว่างประเทศไทย ลาว แล้วก็ไปที่ประเทศจีนนะครับ ที่จะช่วยลดระยะเวลาในการขนส่งลงได้ค่อนข้างมากเลยทีเดียวครับ วันนี้คุณมยุรีอัครบาลจะพาไปดูตั้งแต่ต้นทางที่ฟาร์มปศุสัตว์แล้วก็พื้นที่การเกษตรในจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ที่ตอนนี้กำลังเร่งเตรียมความพร้อมเพื่อที่จะส่งสินค้าของไทยออกไปขายผ่านทางเส้นทางนี้ครับ
เนื้อที่กว่า ห้าสิบ ไร่ในตำบลส้มป่อย อำเภอราศีสไลย จังหวัดศรีสะเกษ ที่เคยปลูกพืชไร่พืชสวน ถูกปรับเปลี่ยนมาปลูกหญ้าเนเปียเพื่อเลี้ยงโคขุนสายพันธุ์ลูกผสม ทั้งบรามัน ชาโลเล่ แองกัส โดยเฉพาะสายพันธุ์วากิวที่กำลังได้รับความนิยม ฟาร์มแห่งนี้มีโคแม่พันธุ์ราว สามร้อย ตัว ที่เหลือเป็นโคขุนเพื่อเตรียมส่งออก ทองเตียงบริบาลเจ้าของฟาร์มเล่าว่าการส่งโคกระบือที่ผ่านมามีสองช่องทาง คือทางด่านเชียงของ ห้วยทราย เมืองสิงห์ ไปยังชายแดนประเทศจีน และอีกหนึ่งช่องทางคือด่านนครพนม แขวงคำม่วนประเทศลาว ซึ่งต้องใช้เวลาส่งออกนานเกือบหนึ่งเดือน แต่หากสามารถส่งออกปศุสัตว์ผ่านทางรถไฟไทยลาวจีน ด้านจังหวัดหนองคายได้ จะลดระยะเวลาในการขนส่งได้หลายเท่าตัว
ถ้ารัฐบาลให้ส่งออกนะ ถ้าเขาไม่จำกัดเนี่ยวัวไทยไม่เหลือหรอก ไม่เหลือแน่นอน เพราะว่าไม่พอ จีนมีเท่าไหร่ เวียดนามมีเท่าไหร่เขาก็เอาหมด เนี่ย พอเราทำอยู่ตอนนั้น เวียดนามมานอนอยู่ตรงนี้เลยนะ เวียดนามเขามานอนแล้วก็เขาซื้อส่งมีเท่าไหร่เขาเอาเราก็กว้านซื้อ ซื้อแถวจังหวัดใกล้เคียงสุรินทร์บุรีรัมย์ แถวขอนแก่นอะไรก็เอามารวมกันที่นี่ก็ส่งออก พอส่งออกพอมันติดโควิดเขาปิดประเทศ มันก็เลยชะงัก มันก็เลยเป็นผล
ตอนที่เวียดนามเขามานอนเฝ้าเราเนี่ยเขาออเดอร์เท่าไหร่คะ
มีเท่าไหร่เอาหมด
มีเท่าไหร่เอาหมด
ไม่เลือกสายพันธุ์ด้วย
เช่นเดียวกับข้าวหอมมะลิอินทรีย์ของวิสาหกิจชุมชนศูนย์ข้าวบ้านอุ่มแสง ก็เริ่มมีความหวังว่าจะส่งออกสินค้าไปยังประเทศจีน ผ่านการจับคู่ธุรกิจโดยตรง เพราะปัจจุบันการส่งออกข้าวยังคงผ่านเทรดเดอร์ เยาวรัตน์สุรโคตรผู้จัดการวิสาหกิจชุมชนบอกว่า ข้าวหอมมะลิของกลุ่มที่ผลิตได้ปีละกว่า สามพัน ตันข้าวสาร ทั้งหมดผ่านการรับรองมาตรฐานสากล และสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์หรือว่า จี ไอ เพราะเป็นข้าวที่มีลักษณะเฉพาะถิ่นในเขตทุ่งกุลาร้องไห้ เป็นที่ต้องการของตลาดต่างประเทศโดยเฉพาะจีนและยุโรป หากจีนเปิดประเทศให้ประชากรเดินทางเข้าออก ก็จะทำการตลาดด้วยการเปิดรับนักท่องเที่ยวชาวจีน ให้เข้ามาท่องเที่ยวเชิงเกษตรอินทรีย์ เพื่อให้เห็นขั้นตอนการผลิตตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำ รวมไปถึงการจับคู่กับนักธุรกิจเพื่อส่งข้าวไปยังจีนโดยตรง
เราต้องมองมาดูที่ว่าคือ จุดจุดแข็งของเราก็คือพื้นที่ที่มันเป็นเป็นยุทธศาสตร์ที่เป็น เป็นสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์เป็น จี ไอ ที่เราขอรับรองเนี่ยที่ซึ่งมัน มันไม่ได้ไม่ได้มีทุกที่อะค่ะพี่มันไม่ได้มีทุกที่ก็คือเราต้องมามองเอาเอาพื้นที่ตรงนี้เราเนี่ยทำยังไงให้มันให้มันเป็นจุดแข็งแล้วก็เป็นเป็นคุณภาพที่ที่อื่นไม่เหมือนค่ะที่ ที่เพื่อนบ้านเราที่ที่ ประเทศเพื่อนบ้านเราเนี่ย มันมันจะไม่เหมือนยุทธ ภูมิศาสตร์ของเราเราต้องต้องต้องดึงเอาจุดแข็งตรงนี้มาแล้วก็ เรื่องคุณภาพเรื่องมาตรฐาน ที่ที่มันตอบโจทย์กับลูกค้าปลายทางจริงๆค่ะตรงตรงนี้ ยังมองว่าเป็นโอกาสที่ดีที่ ที่ในในในเขตในเขตที่เป็นเป็น จี ไอ เนี่ยของเราก็ยังน่าจะ แข่งขันได้ไหวอะค่ะ
สินค้าเกษตรในเขตภาคอีสานตอนล่าง ไม่ว่าจะเป็นยางพารา ข้าวสาร น้ำตาล และผลไม้ ก่อนหน้านี้ต้องขนส่งทางรถบรรทุก เพื่อไปลงยังท่าเรือแหลมฉบัง ส่งออกไปยังประเทศจีนและยุโรป แต่ปัจจุบันหลังการเปิดรถไฟไทยลาวจีน ก็ทำให้สินค้าเหล่านี้เบนเข็มมาทางจังหวัดหนองคาย ส่งออกสินค้าไปยังประเทศจีน เนื่องจากเป็นการร่นระยะเวลาที่สำคัญลดต้นทุนการขนส่งในยุคที่น้ำมันราคาแพง มยุรีครบาล ThaiPBS รายงาน